น้อมกราบพระอาจารย์ธีระพระไร้นาม อย่างสูงยิ่งและกราบสวัสดี ญาติญาติญาติธรรมทุกท่านในกลุ่มปัญญาวิมุตติ สาธุค่ะ ชื่อแป๋มนะคะ หรือที่หลานๆเรียกว่ายาย่าแป๋ม อายุ หกสิบหก ปี แป๋มขอ อนุญาตให้ใช้สื่อธรรมะนี้ เพื่อเผยแพร่แก่นธรรมของพระอาจารย์ ได้ทุกช่องทางทุกกาลเวลา เพื่อเป็นสาธารณะ ก่อนที่แป๋มจะมาปฏิบัติธรรม ก็คงเหมือนทุกๆท่าน ที่อยากปฏิบัติธรรม ก็คือมีความทุกข์ ทุกข์ของแป๋มนี้อาจจะแตกต่างจากคนอื่นหรือเหมือนคนอื่นๆ ก็คือ แป๋มน่ะ ทุกข์กายจากการเจ็บป่วยของตัวเอง ที่แทบจะนอนติดเตียง มันทุกข์ทุกข์มาก ส่งผลกับจิตใจ จิตใจนี้มันยิ่งป่วยมหาศาล จนไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ มันท้อแท้แล้วก็สิ้นหวัง เกรงว่าจะเป็นภาระของคนอื่น ถ้าเราต้องป่วยนอนติดเตียง เราก็คิดว่า ถ้าเราป่วยแล้วจิตใจมีความท้อแท้แบบนี้ ถ้าเราตาย ก็คงไปอบายภูมิแน่นอน ก็เลยหาทางที่จะปฏิบัติธรรม การปฏิบัติธรรมของแปมก็คงไม่ต่างจากคนอื่นๆ ที่เอาร่างกายนี้ไปปฏิบัติ อาจจะต่างจากคนอื่นตรงที่เขาร่างกายแข็งแรง แต่เขาอยากพ้นทุกข์ แต่แปมเอาร่างกายซึ่งเจ็บป่วยนี้ ไปปฏิบัติ มันยิ่งเพิ่มความทุกข์ให้กับตัวเองอย่างมากมาย ทุกข์กาย มากขึ้น ทุกข์ใจก็ไม่ก็มากขึ้น เนื่องจาก มันไม่สมอยาก มันไม่ประสบความสำเร็จ ทั้งๆที่เราได้พยายามแล้ว มาหลายปี เราไม่เคยคิดว่าการที่เรา เดินจงกรมนั่งสมาธิ มันช่วยอะไรเราได้ เพราะเรามีแต่ความฟุ้งซ่านอยู่ตลอดเวลาในจิตใจของเรา มันคิดวนๆอยู่ตลอดเวลา แล้วท่านบอกว่าให้จิตใจสงบ มันไม่สงบ แล้วเราจะเข้าถึงมรรคผลได้ยังไง จิตใจมันยิ่งทุกข์หนักมากขึ้น จนวันหนึ่ง มาพบคลิปธรรมะของพระอาจารย์จากกัลยาณมิตร ส่งมาให้ฟัง เราฟังแล้ว มันเต็มเข้าไปในหัวใจ มันเหมือนว่าสิ่งที่เราตามหามานานแสนนาน เราได้พบแล้ว เหมือนตอนว่าเรานั้นไปติดอยู่ในอุโมงค์ที่มืดมิด หาทางออกไม่เจอ แล้วมาพบกับแสงสว่าง ที่ปลายอุโมงค์ เราก็พยายามที่ ที่จะเดินทางออกจากอุโมงค์นั้นให้ได้ ฟังคลิปของพระอาจารย์แล้วทำให้เรารู้ว่า ทั้งหมดทั้งมวล สิ่งที่ผ่านมาที่ทำให้เราเกิดทุกข์ นั่นก็คือความคิดของเราเอง มันปรุงแต่ง มันให้ค่า ว่านี่เป็นเรา เราทุกข์ เราเจ็บ เราปวด ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเราหมด ฟังคลิปของท่านแล้ว ธรรมะของท่านทำให้เราเข้าใจว่า มันเกิดจากจิตตสังขารที่มันปรุงแต่งให้เราเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้ เมื่อเรารู้และเข้าใจแล้ว มันความปลอดโปร่งโล่งเบาสบายมันเกิดขึ้น เมื่อไหร่โดยที่เราไม่รู้ตัว รู้แต่ว่ามันปลอดโปร่งโล่งเบาสบายขึ้นเรื่อยๆ แล้วเมื่อวันหนึ่ง จิตมันหายโง่ ขณะสนทนาธรรมกับพระอาจารย์ มันเกิดโพร่งในสภาวะธรรมนั้น พุทธภาวะเกิดขึ้น มันเห็นสภาวะที่เป็นธรรมชาติ ที่มีแต่ท้องฟ้ากับผืนดิน นอกนั้นไม่มีอะไรเลย มันเป็นจิตเดิมแท้ของเราที่เราตามหามานานแสนนาน เราจากบ้านเดิมของเรามา จิตดวงนี้มันรู้ว่า สิ่งที่ตามหามานานได้เจอแล้ว แม้พระพุทธเจ้าอยู่ตรงหน้าก็ไม่มีคำถาม หลังจากนั้น เราก็ใช้ชีวิตของเราตามปกติเหมือนเดิม ทุกอย่าง เพียงแต่ว่าจิตนี้มันไม่เกาะเกี่ยวกับร่างกายนี้แล้ว มันอาศัยขันธ์ห้าอยู่ ก็เพื่อดำรงชีวิตอยู่ในโลกสมมุติเท่านั้นเอง ความเจ็บปวดยังมีอยู่ เราก็ดูแลมันไป แต่จิตใจนี้มันไม่ทุกข์แล้ว เพราะมันรู้แล้วว่ามันเป็นธรรมชาติของมันอย่างนั้นเอง ความโง่ทำให้เกิดทุกอย่างขึ้นมา จิตสังขารมันปรุงแต่ง ให้เรานี้วงวนเวียนอยู่ในสังสารวัฏนี้มานานแสนนาน เมื่อมันหายโง่แล้ว มันรู้แล้ว มันเข้าใจแล้ว เราก็เติมองค์ปัญญาของเราให้มากๆขึ้น เพื่อจะได้ช่วยท่านพระอาจารย์ หรือสัตว์ขนสัตว์ ไม่เหลือแม้ดวงจิตเดียว จากโลกใบนี้ นั่นคือภารกิจสุดท้ายของเรา ที่จะช่วยเหลือพระอาจารย์และพี่น้องกลุ่มปัญญาวิมุตติ ร่างกายนี้สังขารนี้มันก็อยู่ในโลกสมมุติ ได้อย่างปกติสุข โดยที่เราไม่ต้องไปเกลือกกลั้วกับโคลนตมนั้นแล้ว จิตบริสุทธิ์ของเรา ซึ่งเราได้ตามหามานานได้กลับบ้านแล้ว ก็อยากเชิญชวนทุกท่านได้เข้ามาฟังแก่นธรรมของพระอาจารย์ธีร พระไร้นาม ในแอดปัญญาเก้าก็ได้ หรือว่าเซิร์ชพ้นทุกข์ได้เพราะรู้ ในแอปแดงแอปส้ม มาไปด้วยกันค่ะ เพื่อการพ้นทุกข์ เราจะได้กลับบ้านที่เราจากมานานแสนนาน ที่นี่ไม่มีการเรี่ยไรเงิน ไม่มีกฐินผ้าป่า ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้น ไม่มีสถานปฏิบัติธรรม ตั้งแต่เข้ามายังไม่เคยได้เสียเงินค่าอะไรทั้งสิ้นค่ะ มาพ้นทุกข์ไปด้วยกันค่ะ ทุกท่าน สาธุค่ะ
ขอพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เป็นพยาน นับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะหมั่นฟังธรรมะนี้ จะตื่นรู้อยู่ภายใน จะเห็นความคิดนึกอารมณ์ และอาการรู้เป็นธรรมชาติ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของของเรา จะไม่ยึดมั่นถือมั่นในอาการใดๆ จะไม่เกิดอีก ชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้าย เมื่อรู้แจ้งธรรมแล้ว จะบอกสอนลูกหลาน คนรู้จักให้ตื่นรู้อยู่ภายใน ไม่หลงยึดความคิดนึกอารมณ์ ตราบจนสิ้นลม เป็นพุทธบูชา สาธุ สาธุ สาธุ
หากท่านสนใจธรรมะเพื่อการตื่นรู้ดูจิต พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอทปัญญาเก้าได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you for watching.